สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านดอนสำราญ ตำบลกุดชมพู่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ มาเชิญเรือดังจากกุดชมพู่เข้าไปร่วมทำการแข่งขันสนามบ้านกอกตำบลหนองแก้วอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษมื้อนี้มีโอกาสได้มาพบพ้อกับโค้ชโค้ชเตี่ย
ครับ
สวัสดีครับโค้ชเตี่ยครับ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวให้โค้ชเตี่ยเพิ่นเว้าประวัติเรือกุดชมพู่เฮาซะก่อนให้ฟังซะก่อนกุดชมพู่เฮานี่ชื่อเรือหยัง
เทพปทุมทอง
เทพประทุมทองเฮามีอยู่จากลำเทพประทุมทองเฮาก็เตี่ย
ครับ สองลำครับ
สองลำ
ครับ
ลำลำนี่ลำหนึ่งเนาะ
ลำแรกลำนี้ลำขอน
ลำนี่ลำลำตำอิตำกอของของเทือเทพประทุมทองเฮา
ครับ ครับ
เออ
ที่เหลือที่เหลือมันขายไปหมดแล้ว
<laughs> ไอ้นี่พี่น้องครับเดี๋ยวให้เอ่อผู้จัดการเตี้ยเพิ่นเว้า สีเอ่อเว้าเรือประวัติเรือลำนี้ฟังแหน่อ่ะผู้จัดการเตี้ยเว้าเรือลำนี้ฟังแหน่มันเป็นจังได
มันเป็นเนื้อขอนทั้งลำ นั่งสี่สิบ
เรือเรือนี่เฮาเฮาเฮาขุดเองบ่หรือเฮาซื้อ
ขุดเองครับขุดเองอยู่นี่เลย
อ๋อบ้านบ้านอยู่วัดเฮานี่ขุดเอง
ครับขุดเอง
สาปทุมวัดสาปทุมทอง
ครับสระปทุมมาลัย
สุดสาปทุมมาลัย
ครับ
ได้ได้ไม่มันได้ใส่
ไม่มันแต่ผุนอันอันน่าจะรวยมันครับ
อ๋อได้มาเป็นขอนบ่
ผู้น่าจะรวย ครับเป็นขอน
เฮาได้มาเป็นขอน
ครับ
บ่ทันได้บ่ทันได้ขุดบ่ทันได้หยังได้มาเป็นขอนเลย
บ่ แก่ขอนมาเลย
แก้ขอนมาเลยแต่ได้มาปีใด
ครับ ห้วย
ดนนะบ่
ปีไรล่ะอาจารย์ สามปีสามแปดประมาณนั้นครับ
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สามสิบแปด
ครับ
ไม่หยัง
ไม่ตะเคียนครับ
ตะเคียน
ครับ
อ๋อมาจากไสก่อน
ผู้นะผู้จองนะย่อยผู้นั้น
ผู้จอง
ครับ
อยู่
น่าจะรวยครับครับ
น่าจะรวยอ๋อมาจากผุนหลายเนาะเรือเรือเฮาสลายมาจากพุ่นบานนี้เฮาเฮามาขุดนี่ชุมชนเฮาขุดเองเลย
ครับ ขุดกะสร้างมีสร้างอยู่สร้างเพิ่นเอามาแต่ พ่อใหญ่ มาแต่สุมพร
อ๋อ
สร้าง สร้างอีกอาจารย์จิ๋วปัญญา วิเชียรจิ๋วปัญญา
อ๋อสร้างวิเชียร
จากหลังสวนจากหุ่นอ่ะหลังสวนชุมพรครับ
หลังสวนชุมพร อ๋อ
เพิ่นมาขุดให้
นี่นี่นี่เบิ้งเบิ้งพี่น้องครับเบิ้งเรือ แสดงว่าเรือลำนี้เฮาสิบ่บ่ปรับปรุงบ่เฮ็ดหยังเลย
บ่ครับบ่
สิสิเฮ็ดไว้เป็นอนุรักษ์ไว้เลย
ครับ
พี่น้องเบิ่งตัวเรือด้วยพี่น้องครับ <laughs> สองนิ้ว <laughs> หนักหนาสองนิ้วคันไปแข่งกับพี่น้องเรือสู้ปกติสู้มือนี่นี่สู้เขาบ่ได้ดอกเนาะ
ครับ
ยกเว้นว่าสิเป็นรุ่นประเภทเดียวกัน
ดุนพุ่น
ประเภทเดียวกันจังซี่ ตั้งแต่ปีสามเจ็ด สามแปดเฮาไปแข่งไสแหน่เฮาได้มาแล้วเฮาไปแข่งไส
ก็ไป นครพนม
โอ้
นางสามสิบแล้วก็ไปสตึก
อ่า
ก็อุบลนี่นะครับ
เป็นเรือสี่สิบแต่เป็นนั่งสามสิบบ่
บ่แล้ว
แต่ก่อนมันเป็นเรือสามสิบบ่
ถ้าถ้าไปพุ่นไปนั่งสามสิบถ้าไปทั้งผีไปนั่งสี่สิบสินะครับ
อ๋อแต่เรือนั่นเรือสี่สิบ
เรือสี่สิบ
ไปนครพนมเขาแข่งสามสิบเขาก็นั่งสามสิบ
สามสิบนั่งสามสิบ
เป็นยังไงบ่ไปแข่งกับเรือสามสิบเขา
สามสิบมันก็ได้ อันดับสองมาอยู่ได้ครับ
ห่วย
อันดับสองมาอยู่ได้สมัยนั้น
โอ้เก่งตัวนี้บ่บ่ธรรมดาตัวนี้เฮาผีฝีพายมาจากบ้านเฮาเองบ่
ครับ ครับบ้านเองมัด
บ่บ่มีทางอื่นเลย
บ่บ่บ่มีบวก้บ่มีหยัง
โอ บ่มีบวกบ่มีหยัง
บ่
บ้านนี้สนามที่ไปแข่งแล้วเด้เฮาได้รางวัลชนะเลิศที่หยังนี่มีบ่ ที่
ก็มี อุบลเนี่ยนะครับ
อุบลบ่
ครับ
สี่สิบบ่
สี่สิบ
อ๋อ
จากปีเลยดอก
แต่แต่ปีใดจำบ่ได้
แต่ม่วนเขมราชนี่ก็อันดับสอง
อ่า
ก็ไปทางนครพนมอันดับสองก็ติดมาแล้ว
อ๋อแสดงว่าเข้าไปหลายสนามอยู่
ไปได้สนามอยู่ครับ
นี่ไอพี่น้องครับมาเบิงเรือเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เตี่ยมันยางมาเบิงเรือนี่ บ่แม่นบ่แม่น ว่าแม่นขอนอีหลีหรอนะครับเป็นขอนอีหลีเลยนี่
ก่อน เออ
นะครับเบิงเบิงลักษณะเรืออันนี้เขาสอบไว้นี่เพื่อ เพื่อไปแข่งสนามบ้านเจ้าของบ่
ครับบ้านเจ้าของแถวพิบูลนี่นะครับ
อ๋อคันคันเขาเชิญสี่สิบเป็นขอน
เป็นขอน
เขาก็สิไปอยู่
ก็ไปอยู่ครับ
อ๋อเป็นขอนอีหลีห้ามเป็นขอนเสียบ เพราะว่าขอนเสียบซุมื้อนี่มัน
<laughs> มันบางแห้งเออ
มันบางแง่มันบางแบบนี่คันเข้าไปนี่ห่วยยกสี่สิบห้าสิบคนคนนี้จังสิไหวแม่นบ่นี่
เออ สมัยเก่งๆก็ได้ แบกเบา <laughs> คันบ่เก่งน่ะหนัก
อ๋อฝีพายเฮาแต่สมัยกำลังดีๆนี่โยกมันก็
<laughs> ครับ
โอเคอยู่
เออคันชนะนี่สิเบาโลดเทื่อนั่น
เออเรือนี่บ่ว่าแต่ลำใดล่ะติคันมันชนะนี่มันสิเบา
เออ ลำใดล่ะ เบา ผู้ยกซอยก็บ่อึด
เออบ่อึดนี่ครับเพิ่นแต่งแต่งเป็นโขนโอ้อันเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดมีคลิปล็อกนำ
<laughs> จัง
ได้มาได้ใส่เฮ็ดคลิปล็อกจังซี่
ยกง่าย ก็ท่านผู้ผู้มันเฮ็ดเองเพิ่น
เออนี่ปกติเพิ่นสิบ่แม่นคลิปล็อกนะเพิ่นสิเป็นเจาะรูแล้วก็น็อตเสียบแต่นี่เป็นคลิปล็อกเป็น
เป็นน็อตครับ
เอ่อเป็นอีกนวัตกรรมหนึ่ง
ครับ
นี่ตาเพิ่นครับนี่คือเรือเทพประทุมทองนะครับโขนหัวโขนเรืออายุเรือลำนี้ปีว่าหันแข่งอยู่บ้านเฮาแม่นบ่นี่
ครับอยู่นี่แหละครับ
นี่สนามเฮานี่
ครับเป็นเรือภายในครับใส่ลำนี้ครับ
ใส่ลำนี้แม่นบ่แข่ง แข่งสามสิบหรือสี่สิบฮะ
แข่งสี่สิบ
สี่สิบมีแต่
มันมัน คนมันเหลือหลายมันนั่งมาพ้อกันเตรียมก่อนจึงมาเป็นเฮ็ดใหม่อีก
อ๋อนี่นี่พี่น้องครับที่ผมให้ทุกท่านได้เบิ่งเรือลำนี้นะครับเนื่องจากว่าทางวัดสาปทุมมาลัยเพิ่นเก็บเรือลำนี้เป็น เชิงว่าเป็นอนุรักษ์
ครับ
บ่ซ่อมบ่หยังบ่ปรับปรุงให้เรือลำนี้ได้ เอ่อให้ถึงลูกหลานได้เบิ่งเป็นเรือต้นต้นเอิ้นว่าเป็นต้นฉบับของเรือเทพประทุมทอง
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นต้นมาครับเพิ่นก็เอามาแข่งส่วนสิแข่งเรือสี่สิบสมูคันไปแข่งเรือซุมื้อนี้ก็อาจจะสู้บ่ไหวเพราะว่ามันหนักกะไว้ถ้าแข่งเป็นรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีทั้งสายน้ำบ้านเฮาเอาไว้
ครับท้องถิ่น
อ่าเป็นเรือท้องถิ่นเฮาไว้บ้านเฮานี่ยังมีเรือแบบนี้หลายบ่แถวอำเภอ
ก็มีมันแจงเจริญ หลายอยู่ครับ
แบบแบบนี้เลยเด้
ครับเป็นขอนครับ
ขอนแบบนี้เลย
อยู่วัดนี่ก็เป็นเรือพรหมราชมันก็เป็นขอนเอามานำกันล่ะบ้านใกล้กัน
อ๋อพรหมราชวัดหยังก็
วัดเอ่อศิลาเนี่ย
อ๋อวัดศิลาเนาะนี่ครับพี่น้องครับให้พี่น้องเบิ่งตัวเรือลำนี้ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้เบิ่งเฉพาะเรือลำนี้เรือเรือลำนี้บ่ได้เอาไปแข่งสนามพันกอกที่ผมมาเชิญเนี่ย
บ่ครับ
เดี๋ยวสิว่าโอ้ยของของหวานบ่แม่น <laughs> มีอีกลำหนึ่งนะครับสิเอาไปแข่งเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งเอ่อเรือลำที่เฮาสิเอาไปลงทำการแข่งขันสนามบ้านกอกนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าตัวนี้เป็นเรือที่ชุมชนเพิ่นร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมทั้งสายน้ำเก็บไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งท่องกันสิเลิกๆแน่จังหน่อยนะครับ นี่คือเรือเทพประทุมทอง เป็นต้นฉบับเรือเทพประทุมทองพี่น้องครับ ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้เบิ่งนะครับ ที่นี่บ้านบ้านหยังก็บ้านดอนสำราญ
ดอนสำราญ
กุดชมพูพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ
ครับ